สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ อุปกรณ์ทำปาท่องโก๋นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ มาดูกระทะก่อนนะครับ กระทะนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ เบอร์ 24 นะครับนี่นะครับเบอร์ 24 นะครับ แล้วก็ เบอร์ 20 นะครับ นี่เบอร์ 20 นะครับ เบอร์ 20 กับ 24 นะครับ กระทะนะครับอย่าซื้อเบอร์ใหญ่เกินไปนะครับเพราะว่า มันก็จะเปลืองน้ำมันนะครับ มันต้องใช้น้ำมันเยอะนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับทอด ประมาณ2กิโล3กิโลอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทอด เยอะมากมายนะครับก็ใช้เบอร์ 20นี่นะครับเบอร์ 20 นะครับ มีเบอร์ 24 นะครับแล้วก็จะมี ตะแกรงนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ แล้วก็จะมี นี่นะครับไม้นะครับ ไม้สำหรับกับปาท่องโก๋นะครับ ตัวนี้สำหรับตักเศษนะครับ ตัวนี้สำหรับ ตักเศษแป้งนะครับที่หล่นลงไปในกระทะนะครับ นะครับ นะครับ แล้วตัก ที่ใส่ปาท่องโก๋นะครับ แล้วก็ที่คีบนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ นะครับทีนี้เตาแก๊สนะครับ นี่แบบหัวเร่งนะครับนี่แบบหัวเร่งนะครับ แบบหัวเร่งแบบนี้ก็ได้นะครับ หัวเร่งนะครับหัวฟู่หัวแรงนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวปรับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับไฟแรงนะครับ ใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับ นี่แบบธรรมดานะครับ สำหรับมือใหม่นะครับใช้ตัวนี้ก็ดีนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องจุดแก๊สนะครับเรา spark เอาเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ แบบนี้นะครับต้อง ให้รูแก๊สเนี่ยนะครับกว้างๆนะครับเยอะๆอย่างนี้นะครับสำหรับทอดปาท่องโก๋นะครับมันจะได้ทั่วไฟจะได้ขึ้นทั่วกระทะนะครับ แบบนี้นะครับ นี่กระทะนะครับกระทะเบอร์ใหญ่นะครับ เบอร์ใหญ่ใบหนึ่งแล้วก็เบอร์เล็กใบหนึ่งนะครับ อุปกรณ์นะครับก็มี ต่อไปนะครับเป็นกระมังนะครับ กระมัง ขนาดนี้สำหรับ1กิโลนะครับหรือ1กิโลครึ่งนะครับ กระมังนะครับ ใช้กระมังพลาสติกก็ได้นะครับ สำหรับนวดปาท่องโก๋นะครับ เราก็จะมีตาชั่งนะครับมีช้อนตวงนะครับ แล้วก็จะมีช้อนโต๊ะนะครับ นี่ช้อนโต๊ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ นะครับ แล้วก็ช้อนชา ครึ่งช้อนชา แล้วก็1/4ช้อนชานะครับ เล็กสุด แล้วก็มาครึ่งช้อนชา แล้วก็มาช้อนชานะครับ แล้วมาครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วมาช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ กระชอนร่อนแป้งนะครับ กระชอนร่อนแป้งนะครับ มือสำหรับร่อนแป้งนะครับ แล้วแก้วนะครับ แล้วก็ไม้สำหรับ แปะปาท่องโก๋นะครับ และไม้คลึงนะครับ ไม้คลึงตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไว้สำหรับ ตัดแป้งนะครับ ตัวนี้นะครับ กับมีดนะครับ แต่ตัวนี้มันจะเบากว่ามีดนะครับ สองตัวนี้นะครับ แล้วก็มีดมันก็จะหนักกว่านะครับ ก็จะดีกว่าสำหรับตัดแป้ง เอาออกมาจากที่เราปูนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับกระมัง มีอุปกรณ์นะครับ แนะนำอุปกรณ์นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ มีกระมัง มีไม้คลึงมีนี่นะครับ นะครับ ก็มีประมาณนี้แล้วนะครับ นี่สำหรับ นะครับสำหรับ กระทะนี่สำคัญมากนะครับ ปาท่องโก๋จะสวยไม่สวยก็ กระทะมีส่วนอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่ากระทะเฉพาะ ทอดปาท่องโก๋อย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ ปาท่องโก๋จะสวยนะครับ แล้วก็ จะกรอบนานด้วยนะครับ เพราะเราปรับไฟได้นะครับ กระทะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ผ้าขาวบางนะครับ ผ้าขาวบาง ตาก็ห่างๆหน่อยนะครับไว้ห่อแป้งสำหรับ อย่างนี้นะครับ ผ้าขาวบางนะครับไว้ห่อแป้งนะครับ อุปกรณ์เราก็จะมีประมาณนี้นะครับ